สวัสดีค่ะ อาชีพในบ้านวันนี้นะคะ ขอเสนอวิธีการทำรังดุมด้วยจักร singer นะคะ เป็นจักรกระเป๋าสีขาวนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาของตีนผีนะคะ ตีนผีที่ทำรังดุมนะคะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องขีดบนตัวผ้าก่อนนะคะ ว่าเราจะทำกี่เซนติเมตรนะคะ ต้องวัดกับกระดุมก่อนนะคะ แล้วเขียนเป็นเหมือนตัว I นะคะ จากนั้นนะคะ ตั้งให้ตรงกับตีนผีที่เราจะทำเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราต้องปรับเข็มนะคะ ต้องหมุนแกนนะคะ ให้อยู่หมายเลข3นะคะ ให้จุดอยู่ตรงหมายเลข3ค่ะ หลังจากนั้นทำเลยค่ะ 2-3 รอบก็ได้แล้วค่ะ ของตัวบนนะคะ 2-3 รอบก็ได้แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ หมุนไปที่เลข4ค่ะ ลืมบอกไปนะคะ ทุกครั้งที่เราจะหมุนแกนนะคะ ให้เราเอาฝีเข็มขึ้นก่อนนะคะ ทำไปให้สุดค่ะ ต่อมาใช่ต้องยกฝีเข็มก่อน จากนั้นหมุนไปที่เลข1ค่ะ 2-3 รอบก็พอแล้วค่ะ ยกเข็มขึ้นนะคะ ต่อไปใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ หมุนไปที่เลข2เหมือนเมื่อกี้อะค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ต่อไปก็ตัดได้นะคะ ตัดให้สวยงาม ตัดได้ค่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ผลงานที่เราทำเมื่อกี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ